สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกๆท่าน มีอ้อยเองนะคะ วันนี้มีอ้อยมีเมนูเครื่องดื่มบำรุงสุขภาพมานำเสนอนะคะ มันคือเมนูนมสดสตรอเบอรี่สไตล์เกาหลีนะคะ ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดยังไม่เคยลองทำและยังไม่เคยลองทาน สามารถทำตามมีอ้อยได้เลยนะคะ แต่ก่อนอื่นมีอ้อยฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้มีอ้อยได้ทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เราไปดูกันนะคะว่ามีวัตถุดิบและส่วนผสมอะไรกันบ้าง มีนมสดรสจืดนะคะ ประมาณหนึ่งลิตร แล้วก็สตรอเบอรี่ส่วนที่จะทำเป็นน้ำเชื่อมนะคะ ประมาณ สี่ร้อย กรัม และส่วนที่หั่นเป็นลูกเต๋าชิ้นเล็กๆ ประมาณ สองร้อย กรัม น้ำตาลทราย สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ค่ะ มีอ้อยจะทำการปั่นในส่วนของสตรอเบอรี่ที่จะนำเป็นน้ำเชื่อมนะคะ เครื่องปั่นมีอ้อยก็จะเป็นเครื่องปั่นที่บรรจุได้น้อยนะคะ มีอ้อยจะทยอยปั่นระหว่างสตรอเบอรี่และน้ำตาลทรายนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีเครื่องปั่นที่สามารถบรรจุได้ทั้งสตรอเบอรี่และน้ำตาลทรายทั้งหมดที่มีอ้อยได้กำหนดเอาไว้ ก็สามารถปั่นครั้งเดียวได้เลยนะคะ ท่านผู้ชมเห็นว่าน้ำตาลทรายที่มีอ้อยใส่อาจจะดูเยอะนะคะ แต่เมื่อเอาไปผสมกับนมสดรสจืดแล้วจะรสชาติกำลังดีเลยนะคะ ค่ะ แต่ท่านผู้ชมต้องชิมสตรอเบอรี่ของท่านผู้ชมนะคะ ว่ามีเปรี้ยวนำหรือหวานนำ ถ้ามีเปรี้ยวนำก็จะต้องเพิ่มน้ำตาลทราย ก็จะเพิ่มหรือจะลดน้ำตาลทรายก็ต้องแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยค่ะ ว่าชอบรสชาติแบบไหนนะคะ ค่ะ หลังจากที่ปั่นละเอียดแล้วนะคะ มีอ้อยก็จะเทใส่ถ้วยหรือภาชนะที่ท่านผู้ชมมีนะคะ หลังจากนั้นก็จะแรปพลาสติกนะคะ และเอาเข้าตู้เย็นพักเอาไว้หนึ่งคืนนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมทั้งหมดเขาเข้ากันดีมากกว่านี้นะคะ ค่ะ หลังจากผ่านไปหนึ่งคืนแล้วนะคะ มีอ้อยจะแกะพลาสติกแรปออก และทำการคนส่วนผสมอีกครั้งหนึ่ง และก็จะเทใส่ขวดแก้วนะคะ ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กรัมนะคะ มีอ้อยจะเทได้ประมาณ สิบ ขวดนะคะ และมีอ้อยก็จะทำการตักสตรอเบอรี่ที่มีอ้อยได้หั่นเป็นชิ้นเล็กๆไว้นะคะ ที่เป็นชิ้นลักษณะของลูกเต๋าอะค่ะ ตักประมาณ หนึ่งช้อนครึ่งถึงสองช้อนนะคะ ให้ได้เท่ากับ สิบ ขวดอะค่ะ ค่ะ แล้วมีอ้อยจะเทนมนะคะ มีอ้อยจะใช้กรวยนะคะ เพื่อลดการกระแทกของนมกับตัวส่วนของน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่นะคะ เพื่อไม่ให้ส่วนของตัวที่เป็นน้ำเชื่อมของสตรอเบอรี่ขึ้นมาผสมกับตัวเนื้อของนมนะคะ เพราะว่าถ้าผสมกันแล้วจะดูไม่สวยนะคะ หลังจากนั้นมีอ้อยจะปิดฝาและเข้าตู้เย็นอย่างน้อย สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ แต่มีอ้อยแช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ ค่ะ หลังจากที่แช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ ก็สามารถเสิร์ฟและดื่มได้เลยค่ะ มีอ้อยต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ชมคลิปวิดีโอมีอ้อยตั้งแต่แรกจนจบ หากผิดพลาดประการใดมีอ้อยต้องขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้มีอ้อยขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ